Zombie Apocalypse.
สวัสดีสมาชิกนะครับ ช่องตัวโน้ต Channel นะครับ ก็วันนี้นะฮะ ทางธนาคารออมสินนะครับ สินเชื่อสู้ภัยโควิด สิบเก้า จากออมสินนะครับ ก็กู้ได้คนละ หนึ่งหมื่น บาทผ่านแอป มายโม นะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับ ก็เข้าแอปไม่ได้ระบบได้ ล่มนะครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะตอนนี้ระบบนะฮะใช้ได้นะครับ แต่ที่ บางคนนะฮะบางท่านนะครับเข้าได้บางท่านเข้าไม่ได้นะครับ ส่วนมากนะฮะจะเข้าไม่ได้นะครับ สาเหตุนะฮะหลักๆเลยนะครับก็คือ ทุกท่านนะครับ ได้เข้าแอปพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าแอปพร้อมๆกันนะครับ ก็จะทำให้ ระบบนะฮะเข้าไม่ได้นะครับ และ ทำให้เรานั้นนะครับก็ ใช้ใช้อะไรไม่ได้เลยนะฮะภายในแอปนะฮะนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าระบบไม่ได้นะฮะหน้าตาของแอปนะฮะทางธนาคารนะครับเขาก็จะบอกไว้นะครับว่า ขออภัยในความไม่สะดวก ขณะนี้มีผู้ทำธุรกรรมจำนวนมาก ธนาคารจะรีบแก้ไขโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งผมก็จะ แนะนำนะครับว่าทำยังไงนะถึงจะเข้าแอปได้นะครับ และ บางท่านนะฮะที่เข้าแอปได้แล้วนะครับ ผมก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อเข้าแอปได้แล้วนะฮะก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน มายโม นะฮะรูป แบบใหม่หน้าตาใหม่นะครับ ซึ่งท่านไหนที่ยังไม่ได้อัปเดตนะฮะก็ให้อัปเดตก่อนนะครับ เพราะว่าแอป มายโม นะฮะได้อัปเดตใหม่นะครับผม ก็ นะครับสำหรับ ทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะที่จะทำให้เรานั้น เข้าแอป มายโม ได้นะครับ ก็อยากจะแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ใช้ช่วงเวลา มืดๆนะฮะช่วงเวลาสักสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับจนไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับ ลองเข้าดูใหม่นะครับ เพราะช่วงเวลานี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะหลับกันแล้วนะครับ เราก็อาจจะเข้าได้นะครับ เนาะยังไงก็ ลองนะครับ รอเวลานะครับ แล้วก็ลองเข้าแอปตอนมืดๆดูนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยนะครับ เวลาเนี้ยนะฮะเวลาเช้าๆเนี่ยเวลาเที่ยงๆบ่ายๆเนี่ย ตอนนี้ ผมก็เข้านะครับ ผมก็พยายามเข้าแอปอยู่ก็ยังเข้าไม่ได้นะครับเนาะ โอเคนะฮะไงก็ ลองดูครับช่วงมืดๆนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอฝาก ทางช่องไว้ด้วยนะฮะตัวโน้ต Channel นะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ